สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เรามาอยู่กับช่องเสี่ยต๋อง ชาแนล พามาชมรถตีดินกับ รถเกี่ยวข้าวไทยเส็งยนต์นะครับ รถตีดินมีสี่สูบกับห้าสูบ ครับผม เดี๋ยวเราพามาชม ตัว ห้าสูบกันก่อนครับนะครับ ตัวนี้มากับ แอร์ไฟฟ้า ระบบหัวแอร์แอร์ไฟฟ้า
ครับ อขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารของงานของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนสักจมโสพล
ตัวนี้เป็นเครื่อง
นะครับห่างจากองค์ดอนเจดีย์เนี่ยนะครับ
เจโอ เจ็ดซี นะครับห้าสูบ
ตรงไปทางด่านช้างประมาณสิบหกกิโล
นี่ครับ มาดูฝั่งกันเทอร์โบบ้างครับ
นะครับ จะจัดงาน ทอดผ้าป่าสามัคคีครบ สี่สิบสามปี
มากับโบทรงพลัง
นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับคือหลังจากงานดอน
เทอร์โบคู่นะครับ
ทางเรียนก็จะจัดงานคือในช่วงเช้า สิบโมง
สเปคปั๊มนี่เบอร์ยี่สิบสองนะครับ
นะครับจะมีการแห่ผ้าป่า นะครับ
สเปคปั๊มเบอร์ยี่สิบสอง
ศิษย์เก่าหรือท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือสถานศึกษา
มากับตัวเดิน
ก็ขอเชิญท่านไปเป็นเจ้าภาพ
สิบเพลาใหญ่นะครับ
ทอดผ้าป่าในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
roller ล่าง สิบลูกข้างบนสองลูก
นะครับที่จะถึงนี้ สิบโมงเช้า
แล้วก็มาด้วยใบแท็ก
ในช่วง สิบแปดนาฬิกา
เรียบ
สามสิบนาทีโดยประมาณก็จะมีการพบปะสังสรรค์
ใบแท็กตีนเป็ดนะครับ โซ่สี่สิบ
นะครับมีโต๊ะ
สี่ข้อนะครับ
ให้ท่านนั้นได้รับประทาน
แล้วก็หาง
ศิษย์เก่า นะครับอยากจะไปพบปะครูบาอาจารย์
หางตัวนี้ความกว้างสองเมตรแปดสิบนะครับ
หรือเพื่อน ก็ให้รวมกลุ่มไปจองโต๊ะกับทางโรงเรียนได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่จะ
มีไฮดรอลิกเปิดปีกซ้ายขวา
ไปร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาโรงเรียนประจำตำบลโรงเรียนเล็กๆนะครับ
กำลังน่าใช้เลยครับกระทัดรัดครับ
เรื่องงบประมาณ มันก็อาจจะน้อยไปหน่อยต้องอาศัย งานทอดผ้าป่าสามัคคีเหล่านี้นะครับเพื่อเพื่อช่วยเหลือให้ลูกหลานของชาวดอนเจดีย์หรือใกล้เคียงจะได้มีสถานที่
มา
เรียน
มาดูเครื่อง
นะครับเพราะเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนดี
มาดูคันสี่สูบกันบ้างครับ เครื่องสี่สูบนะครับ
นะ แล้วก็ไหลรุ่น
สเปคก็เหมือนกันนะครับ หัวแอร์แอร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
แล้วของเรียนสังกจมโสพล เป็นทั้ง
ผิดกันที่เครื่องแล้วก็ที่หางครับ
พยาบาลเป็นทั้งอนามัย
ตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ
เป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งครู นะครับก็หลายท่านก็เป็นถึงขั้นผู้อำนวยการนะครับ
มาด้วยผานดัน โซ่ก็สเปคสี่สิบสี่ข้อเหมือนกัน roller สิบลูกเหมือนกันครับผม
หลายคนทีเดียว นะศิษย์เก่าจากโรงเรียนสังกจมโสพล
มาด้วยใบแท็กสามเหลี่ยมใบแท็กสามเหลี่ยม
ดังนั้นวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้นะท่าน ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือทางด้านการศึกษาท่านพอมีกำลังก็ขอเรียนเชิญได้นะครับที่โรงเรียนสักจมโสพล
ใส่โบคู่มาเลยครับตัวนี้เจโอห้าซี
สิบโมงเช้า ก็จะมีการทอดผ้าป่า
นะครับ สี่สูบ สี่สูบเจ
นะครับเพื่อการศึกษา
โอห้า ซี
หกโมงเย็นก็จะมีการรับประทานอาหารพบปะสังสรรค์รายได้ทุกอย่างที่ได้มานะครับก็จะเอาไว้พัฒนาโรงเรียนให้เป็นทุนการศึกษาของนักเรียนเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนที่ไปเรียนที่โรงเรียนสังฆจมโสพลนั้นได้ข้อมูลว่าท่านผู้อำนวยการก็จะแจกทุนการศึกษาให้ทุกคนนะครับฉะนั้น
มาดูหางปั่นกันมั้งครับ
ทางเรียนก็
หางปั่นโรตารี่นะครับ
จึงจำเป็นต้องจัดงานนะทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหารายได้หาทุน
โรตารี่ความกว้างโรตารี่สองเมตร หกสิบ
ถ้าท่านนั้นพอที่จะ
เขียง
จุนเจือช่วยเหลือทางการศึกษาได้เราก็ให้ขอเชิญท่านนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
สิบสองเขียง
จะให้ความร่วมมือนะครับ และก็ ร่วมใจในการทอดผ้าป่าสามัคคีของโรงเรียนสังฆจมโสพลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดอกป๊อปปี้เจ้าหน้าที่
นี่ครับ
องค์กรการทหารผ่านศึกของเราก็กำลัง เปิดจำหน่ายอยู่ด้านหน้านะครับ
ภาพรวมๆประมาณนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ กดติดตาม ช่องเสี่ยต๋องชาแนลไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ น้องใหม่ทางช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ